ในช่วงนี้นะครับที่มีผู้เล่นใหม่หลายคนเนี่ยเริ่มให้ความสนใจเกมนี้มากยิ่งขึ้น ทางช่องของเรานะครับก็ได้รับคำถามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว มันมีอยู่เรื่องหนึ่งเว้ยที่ต้องบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่จำนวนประมาณ เดี๋ยวขอดูกันนะ ประมาณ 15 คนนะครับ สอบถามเข้ามาเป็นเรื่องเดียวกันเลยว่ารถ Pilato CR Red Talon คันนี้เนี่ย สามารถหาที่ไหนได้บ้าง และมีการการันตี 100% ไหมว่าจะมาที่แผนที่นั้น หรือจะเป็นจุดนั้นแบบเฉพาะนะครับนี่แหละคำถามของเรา คำตอบก็คือ ไม่นะครับ การ spawn รถในเกมเนี่ยจะมีการ random อยู่เสมอ ทุกครั้งที่เพื่อนๆนะครับทำการย้ายแผนที่ หรือจะเป็นการเปลี่ยนความยาก ตัวเกมก็จะมีการสุ่ม random อยู่ตลอด ไม่ได้การันตีนะครับว่าแผนที่นั้น หรือว่าจุดนั้นๆในแผนที่เนี่ยจะมีการเกิดของรถ 100% ทุกรอบ ไม่การันตี ความเชื่อที่ว่ารถของ Red Talon นะครับจะไปเกิดตามสถานที่แบบว่าค่ายทหาร หรือว่าค่ายของ Red Talon นะครับ มันก็พอจะมีเค้ามีลางอยู่บ้าง ผมไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่ามันไม่เกิด มันมีจริง แต่อย่างที่บอกไปครับ แล้วก็ไม่มีตัวการันตีนะครับว่าจะมาทุกรอบ ดังนั้นเพื่อนๆนะครับจำเป็นต้องพึ่งดวงด้วย บางทีคือเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตามหาที่ค่ายด้วยครับ รถของ Red Talon ก็มีการเกิดที่ปั๊มน้ำมันก็มี ร้านกาแฟก็มา หรือจะเป็นข้างๆห้องน้ำก็มันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ มันไปได้ทั่วนะ ทางเลือกแนะนำนะครับ ให้เข้าเล่น Green Zone เป็นการเพิ่มโอกาสในการหารถ Pilato CR เป็นในตัวด้วย โอเคนะครับ